สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดู ไม้แดงครับ ปกติไม้แดงครับ จะเป็นต้นไม้ที่ตรง สูงไม่ค่อยมีกิ่งนะครับ ดูต้นนี้ครับท่านผู้ชม ต้นใหญ่ครับไม้2 ปีครึ่งเหมือนกันครับ ผมเห็นแล้วมันผิดปกติ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูผิดปกติยังไง นี่ครับ ต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่มากครับไม้แดงต้นนี้ ปกติไม้แดงต้นตรงตรงแบบไหน เราไปดูต้นตรงก่อนครับท่านผู้ชม เราไปดูต้นตรงกันครับ นี่ครับไม้แดง ปกติไม้แดงเขาจะต้นตรงนะครับ ต้นตรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นไป ไม้2 ปีครึ่งเหมือนกันครับ สูงใหญ่ครับดูเขาจะไปออกกิ่งข้างบนนะครับและยอดข้างบนโน้น แต่ต้นแรกที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้นี้ครับ อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยครับ ผมพาไปดูครับ เป็นต้นที่ออกมากิ่งก้านค่อนข้างจะเยอะนะครับท่านผู้ชม นะครับอันนี้ต้นตรง สูงนี่ประมาณ3 เมตรแล้วครับ ที่เขาจะไปออกกิ่งข้างบน แต่ต้นนั้นนะครับ เมตรครึ่งเขาออกกิ่งด้านข้างนะครับ แต่ผมว่าสวยผิดปกตินะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับท่านผู้ชม นี่ครับต้นนี้นะครับ ผมว่าสวยนะครับ เราไปดูใกล้ๆครับทำไมผมว่ามันผิดปกติ กิ่งเขาจะออกเยอะผิดปกติครับท่านผู้ชม นี่ครับดูได้ครับนี่ครับ กิ่งเขาจะออกมาครับเนี่ยมาด้านนี้นะครับ ดูครับโค้งขึ้นไปนะครับ ดูครับ กิ่งเขาโค้งขึ้นไปทางโน้นนะครับ แล้วเขาก็กิ่งออกขึ้นมาทางด้านนี้ครับ กิ่งนี้ก็จะออกมาทางตะวันขึ้น นะครับ แล้วขึ้นมาหน่อยปุ๊บแล้วเขาจะไปทางทิศตะวันตก นะฮะ กิ่งตั้งกิ่งบนนี่ครับ แต่ส่วนยอดตรงนะเขาจะขึ้นไปนี่ครับเห็นไหมครับ ขึ้นไป แล้วเขาก็จะฉีกกับไม้นี้ครับ ผมว่ามันสวยมากนะครับท่านผู้ชม ในได้เป็นศิลปะเดี๋ยวผมจะลองตัดกิ่งเล็กออกให้ดูท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะลองตัดกิ่งเล็กให้ดูนะท่านผู้ชม ผมว่าจะเอาไว้นะครับ นี่ครับผมตัดกิ่งเล็กออกก่อนครับท่านผู้ชม มันจะไม่ตัดแต่งกิ่งเขา ตัดแต่งกิ่งออกเอาหมดก่อนครับ กิ่งเล็กๆจะได้มองเห็นนะครับท่านผู้ชม นี่เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับเดี๋ยวเอากิ่งนี้ออกให้ครับท่านผู้ชม ดูครับ กิ่งนี้ผมก็ยังไม่ตัดออกนะครับนี่ฮะ ผมว่าจะเอาไว้ครับท่านผู้ชม สูงประมาณสักเมตรกว่าๆครับเขาออกมากิ่งนี้ แต่ผมไม่รู้ว่าโตขึ้นเขาจะสลัดกิ่งหรือเปล่าแต่ถ้าไม่สลัดนะครับ ผมว่าจะเอาไว้ทำบ้านไม้แดงครับบ้านต้นไม้ นะครับเพราะว่ากิ่งก้านเขาสวยอยู่ครับครับออกชิดมาครั้งนี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็เอาไว้ก่อนครับรอเขาโตเราอาจจะดัดขึ้นมาอย่างนี้ครับท่านผู้ชม ดัดให้ตรงแล้วเขาก็สามารถทำได้นะครับ ดูครับ เนี่ยเพิ่งจะมีครับผมเห็นหลายต้นแล้วไม่มีนะครับไม้แดง ต้นใหญ่นะครับสูงใหญ่นะครับ ถ้าทำเป็นบ้านไม้แดงคงจะงามน่าดูครับผมก็เลยว่าจะเอาไว้ มีต้นเดียวนะครับผมสังเกตเรามีต้นเดียว ผมปลูกป่าไม้แดงไม้ประมาณเกือบ300-400 ต้นนะครับ ข้างในสวนก็ไม่มีนะครับ ในป่าใหญ่ก็ไม่มีนะครับมีอยู่ต้นนี้ต้นเดียว นี่ครับ ผมว่ามันสวยครับเป็นศิลปะชนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ดูครับต้นใหญ่นะครับ สูงนะครับ นี่ครับ จะดูซิว่าเขาจะสลัดกิ่งไหมถ้าไม่สลัดกิ่งผมจะเอาเก็บไว้นะครับท่านผู้ชมเอาไว้ดูกันครับ ว่าจะทำบ้านไม้แดงได้ไหม ต้นใหญ่ นะครับ ต้นใหญ่ครับสองมือโอบไม่มิดนะครับท่านผู้ชม ดูได้นะครับ นี่ครับ วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้านนะครับ เดี๋ยวจะพยายามตัดแต่งกิ่งให้สวยๆนะครับท่านผู้ชมเอาไว้ทำเป็นบ้านไม้แดงครับผม นะครับ ถ้าเป็นบ้านไม้แดง ทำเป็นนั่งข้างบนก็จะดีนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้าน นี่ก็ สวัสดีครับ